สวัสดีครับ ชื่อโน้ตครับ CV 31ปี4หลักสูตรนานาชาติ
นี่ครับ หลักสูตรปกติ agoda
ว้าว ธรรมชาติที่สุด
รู้จักที่นี่เพราะว่า
เข้ามาที่มอวัน Career Day ของ IT
มีสัมภาษณ์ไปเตรียมเทคนิคไปเยอะมาก ไม่โดน พาไปเลี้ยงข้าวด้วย เหมือนไปสัมภาษณ์เป็น manager ถามว่าต้องดีลงานกับคนนู้นยังไง ถ้าเจอคนแบบนี้ชอบไหม งาน process แบบนี้เราออกแบบ architecture เป็นยังไง
กูอะทีม full stack อะเรียกไปสัมภาษณ์ มีสอบเขียนโปรแกรม แล้วก็สอบสัมภาษณ์ก็คือคุยกับ manager ยากไหมคือมันไม่ยากเพราะว่าบรรยากาศมันดี มันเป็นบรรยากาศการสัมภาษณ์ที่ไม่กดดัน
Professional ชอบบรรยากาศสัมภาษณ์นะ แบบคนที่ทุกคนอ่ะ คือแบบว่า know what you want อ่ะ คือฝั่งนู้นอ่ะเขาก็อยากรู้ว่าเราอยากได้อะไร แล้วเราก็สามารถบอกเขาได้เต็มที่ว่าเราอยากได้อะไรจากเขา ถ้าเกิดว่าไม่ตรงกันก็จบ ก็ย้ายแผนกได้
ฝึกงานที่นี่เราไม่เหมือนเข้าไปเป็นเด็กฝึกงาน เราเหมือนเข้าไปเป็นพนักงาน
Full stack Full stack Full stack แปลว่าทาส
Full stack แปลว่าเป็ดแปลว่าเป็ดที่แข็งแรงแปลว่าทาสด้วย ต้องพูดงี้ก่อนว่าเราอยู่ที่ NHA Non Hotel Accommodation คือทำอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่โรงแรม
ก็คือ Airbnb
เขามีสิ่งที่เรียกว่า Agoda Home อยู่แล้ว เราแค่เราไปเป็นทีมใน Agoda Home ที่จริงมันก็เสร็จแล้วแหละ แต่ว่าเขาต้องการพัฒนามันขึ้นไปอีก
Culture ดี Communication Skill Soft Skill Open Mindset Growth Mindset ทุกอย่าง ไม่เชิงว่าสอนแต่ว่ามันซึมซับได้
บอกกันว่า Agoda อังกฤษ 70% สิ่งแรกที่ได้แน่ๆ 100% คืออังกฤษ
Culture ที่ว่าดี Free to speak คุณพูดได้ตรงๆกับ
พูดอะไรก็ได้
Manager เลย
แล้วก็ที่นี่ก็คือแบบเหมือนเขาอัปเดตกันตลอดเวลา ทุกคนจะรู้ว่าตอนนี้องค์กรเราจะทำอะไร
เกิดอะไรขึ้นบ้าง จะเปลี่ยนอะไรบ้าง อีเมลวันหนึ่งนี่แบบเป็น10ฉบับเลย
อีกอย่างก็คือเวลาทำงานใช่ป่ะเขาจะมีคำพูดหนึ่งที่ manager แล้วก็พี่ๆในทีมจะพูดก็คือ there is no stupid question in Agoda
อ๋อชอบที่ว่าที่นี่เป็น data driven กับ experience driven ทุกอย่างที่เราทำในนี้ต้อง
ที
measure ได้ ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราทำว่าเราอยากจะได้อะไร แล้วเราต้องมี measurement สิ่งนั้น เราถึงจะออก product ชุดนี้ออกไปได้ ก็คือเราจะต้องมี purpose การทำทุกอย่างในโค้ด data platform ที่นี่ใหญ่มาก query ดูแบบข้อมูลได้ค่อนข้างเยอะ ข้อเสียที่นี่
กินแต่คอนเฟกทุกเช้าเลย
conflict มีแค่2รส อ๋อแล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือลูกอมไมมิ้นเยอะเกินไปมีคนบ่นด้วย
ไม่สุด
อันนี้เป็นเรื่องจริงจังมาก
คุยกับ CEO แล้วมันมีคนส่งเรื่องเข้าไปเว้ยบอกว่าลูกอมแม่งมีอยู่รสเดียว
ลูกอม
ชั้นกูมีลูกอมรสเดียว ไม่มีคนกินด้วยเพราะมันไม่อร่อยเอ้ยแต่มันหาข้อเสียยากจริงๆนะ
เฮ้ย ข้อเสียอย่างมันเป็นธรรมดาของทีมใหญ่ สมมติเราต้องสร้าง database เนี้ยเราไม่สามารถสร้างได้เลย เราต้องไปขอคำปรึกษา
จากคนที่เราไปชอบ
มันทำให้ความคล่องตัวหรือว่างานมันเดินได้ช้า แต่ว่า
มันเดินได้ดี
แต่มันเดินได้ดี ก็ไม่รู้ว่าเป็นข้อเสียหรือเปล่า เออแนะนำเรื่องการสัมภาษณ์แล้วกัน แบบว่าพกความมั่นใจไปเต็มร้อยมีอะไรอวดเลย ไม่ต้องรอเขาถาม เดินไปห้องสัมภาษณ์ปุ๊บกางคอมเปิดโชว์ นี่ทำอะไรมาบ้างโปรเจกต์1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ดู GitHub ของผมสิ
ถึง 10เลย เราขายตัวเองให้ manager ซื้อเราไป ใช้งาน
มีอะไรพูดได้เต็มที่ แต่ว่าอย่าโม้เกินไปมาก เพราะว่าเขารู้
เขาก็จะถามเหมือน เคยทำอะไรมาบ้าง กูไม่เคยทำอะไรมาก่อน นี่คือนักเรียนตามหลักสูตรวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ ก็คือเอา soft end ไปยื่นแบบว่าก็ไปเล่าว่า อันเนี้ยครับผมทำโปรเจกต์นี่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 คือถ้าเราทำเองเราก็รู้ทุกอย่างในโปรเจกต์อยู่แล้วใช่ไหมก่อนเข้าไปอ่ะเขามี train session ให้ด้วย training session
แบบว่าเขาก็ train สิ่งที่เขาจะใช้เราอะสมมติในทีมใช้ C Sharp React ใช้ Script เขาก็จัด train ทั้งแม่งทั้ง2 สัปดาห์นั่นแหละ
ร่างในกิจยันการด่าเพื่อนที่ดี ก็
สุดท้ายแล้วก็
สุดท้ายฝากครับ career@agoda.com นะ ก็อย่าไปกลัวว่าบริษัทใหญ่คือเรายื่นมาเลยเว้ยลองยื่นไปก่อนถ้าเรามั่นใจมันก็ทำได้ อีหูรู้เรื่องก่อน มึงนึก
เอามาทั้งหมดเลยกูสลับคนตัดอีแคทเอาตั้งแต่หวัดดีเลย
เอา